วันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาให้กับสาวๆ plus size นะคะซึ่งจะต้องบอกว่าสาวอวบหรือสาว
ค่ะ
plus size เนี่ยมักจะมีปัญหาในการเลือกซื้อกางเกงชั้นในนะพัดมีปัญหาแน่นอนเลยนะคะ
อืม ถูกต้อง
เพราะว่านี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เกือบจะ plus size แล้วจากรอบสะโพกของตัวเอง
เกือบแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เจอคือเวลาไปเดินซื้อตามห้างต่างๆ ก็จะไม่มีไซส์กางเกงในไซส์เราให้
อืม คือไซส์มันจำกัดใช่ไหม
ถูกต้องนะคะ ตามร้านต่างๆมักจะไม่มีหรือถ้ามีก็มักจะใส่ไม่พอดีมีแบบให้เลือกไม่เยอะนะคะ
อืม
ซึ่งจะต้องบอกว่าบางทีในการใส่ออกมาปัญหามันเกิดขึ้น ถ้ามันไม่พอดีบางทีมันรัดกดทับ
ค่ะ
เจ็บหรือว่าบางทีเห็นรอยเนื้อปลิ้นต่างๆ
อืม
ซึ่งไม่สวยทำให้เราใส่ชุดรัดรูปไม่ได้นั่นเองนะคะต้องบอกว่าบางทีเราสามารถเจ็บปวดรวดร้าวได้เพราะการใส่กางเกงชั้นในที่ไม่ถู
อืม อ่า อึดอัดไปเลยใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ทุกคนค่ะเราจะขออนุญาตมาดูแลสาวๆ
กต้องนั่นเอง
plus size กันหน่อยแล้วกันกับกางเกงในไร้ขอบนะคะสำหรับสาว plus size เลยแหละเป็น Angel Plus นั่นเองนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าสาวๆไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะคะเราเข้าใจปัญหาของสาว plus size นะคะที่โอ้หาใส่ก็ยากบางทีไปห้างอย่างที่ธาราบอกคือไซส์อาจจะหมดไวเนาะหรือว่ามีจำกัดแต่ว่า Angel Plus นะคะเขามาในไซส์ที่รองรับคุณได้สบายๆเลยสบายยังไงอันน้ำหนักตัวตั้งแต่ 65 กิโลกรัมขึ้นไปนะใส่สบายเลยยิ่งคนหนัก
ค่ะ
70-80 คือกับกำลังสวยเลยนะทาราแต่ว่าเนื้อผ้าเราสามารถยืดได้แล้วก็รองรับสำหรับคนที่หนัก
จริง
100 กิโลเลยต้องใช้คำว่า100 กิโลคุณก็ใส่ของเราได้สบายๆเลยค่ะและใส่ออกมาสวยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไร้ขอบนั่นเอง
อืม
ต้องบอกว่าไร้ขอบไม่กดทับนะคะ ใส่แล้วเรียบเนียนเวลาคุณใส่ผ้ายืดหรือผ้ารัดรูปต่างๆ ตัวนี้คือใส่แล้วจะไม่เห็นเนื้อปลิ้นตามขอบเลย และที่สำคัญคือไซส์ของเขาที่เราชอบมาก
ค่ะ
คุณดูนี่คือกางเกงในที่เราบอกอันนี้คือ Angel Plus ต้องบอกว่าเอวของเขาเริ่มจากเอวก่อนเลยนะ
อืม
เอวตัวนี้สามารถยืดได้ 26-44 นิ้ว คือรองรับจนถึง
อืม
44 นิ้วจะเห็นเลยว่ายืดหยุ่นเยอะมากจริงๆนะคะ ที่สำคัญคือการตัดเย็บของเขา ตัวนี้นะคะ การเย็บของเขาตรงยางยืดเนี่ยตรงขอบเอวด้านในนะคะ จะใช้ด้ายเส้นเล็ก แล้วก็เย็บด้วยกาวไฟฟ้านั่นเองนะคะ ให้ความเรียบเนียน แล้วก็ทนทานมากกว่ากางเกงในไร้ขอบแบบอื่นๆ แบบอื่นที่ใช้กาวโดยทั่วไปโดยที่ไม่มีด้ายเย็บแบบนี้นะคะ จะมีการแบบกาวเปิดนะคะ
อืม
เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทดลองมากับตัวเองเช่นเดียวกันเคยเจอมาแล้วนะคะ
เคยเจอมาแล้ว
แต่ว่าแบบนี้จะไม่มีปัญหาแล้วก็ตะเข็บของเขาจะไม่ได้สร้างความระคายเคืองให้คุณแต่อย่างใดนะคะ ส่วนสะโพกของเขาเนี่ยตัวนี้สะโพกคือแบบ เนี่ย
โอ้
เต็มที่แม่คือขยายได้ถึง 46 นิ้วนะคะ
ค่ะ
28-46 นิ้วสำหรับตัวสะโพกซึ่งจะเป็นแบบเต็มตัวนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้นะคะสะโพกเนี่ยเวลาด้านหลังเนี่ยไม่มีขอบก็จะเรียบเนียนด้วยเวลาคุณใส่ชุดที่เป็นชุดรัดรูปหรือผ้าบาง
อืม
จะไม่เห็นรอยปลิ้นจากขอบกางเกงในแต่อย่างใดเพราะตัวนี้นะคะไม่มีขอบที่สำคัญคือรอบขาอันนี้แหละปัญหาหลักที่เคยเจอเลย ถ้ารอบขาไม่ใหญ่พอนะคะจะเจ็บมากแต่ตัวนี้ขยายได้ถึง 28 นิ้วนะคะ ตรงรอบขาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกเลยว่าแล้วไร้ขอบตรงรอบขาไม่มีขอบเลยคุณดูทั้งหมดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณใส่ออกมาจะเรียบเนียน ไม่รัดไม่เจ็บไม่สร้างความระคายเคืองรอยแดงแต่อย่างใดเลยนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือเขาเป็นกางเกงในที่เป็นเอวสูง เก็บหน้าท้องให้กับคุณแบบนี้ คือเราต้องบอกว่าถ้าคุณใส่กางเกงในแบบนี้ แล้วเป็นเอวต่ำอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีเนื้อปลิ้นบริเวณนี้นั่นเองนะคะ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เนี่ยเป็นเอวสูง เพราะฉะนั้นจะอยู่ตรงขอบเอวของคุณพอดีจะลดปัญหาเนื้อปลิ้นตรงกางเกงในเอวต่ำนั่นเองค่ะ
ทีนี้มาดูในเรื่องของเนื้อผ้ากันต่อนะคะนี่ Angel Plus เขาเป็นไนลอน 86% แล้วก็สแปนเด็กอีก 14% นะคะนั่นหมายความว่ายืดได้เยอะเลยยืดได้มากเหมือนที่ทาราบอกคือเอวเนี่ยได้ตั้งแต่
อืม
26 นิ้วจนถึง 44 นิ้วเลยนะคะและตัวสะโพกเนี่ยก็ได้ตั้งแต่ 28 นิ้วจนถึง 46 นิ้วค่ะมั่นใจได้เลยสาว plus size ค่ะว่ารองรับไซส์คุณได้อย่างแน่นอนค่ะและอีกอย่างหนึ่งผ้าของเขาค่ะต้องบอกว่าผ้าเขาสบายมากเลยอะสบายสบายไม่รู้จะใช้คำว่าสบายยังไงคือมันนุ่มนะคะแล้วก็สบายมากๆเวลาเราใส่ไปเหมือนไม่ได้ใส่นะคะมันจะเป็นแบบนุ่มๆพลิ้วๆลื่นๆเย็นๆแบบนี้ค่ะนะคะตัวเนื้อผ้าของเขาเห็นไหมคะมีความยืดได้อีกเยอะเลยและอีกอย่างนะคะเป็นกางเกงในไร้ขอบอย่างที่ทาราบอกเพราะฉะนั้นเวลาคุณใส่นุ่มลื่นแล้วยังไม่พอนะคะนี่ไม่สะดุดตะคงตะเข็บต่างๆนะคะนี่แล้วก็เวลาที่เรารู้สึกว่าขอบเนี่ยเป็นปัญหาชีวิตเรามากตรงเนี้ยไม่เป็นตรงเนี้ยขอบเขาไม่มีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นรู้สึกได้เลยนะว่าอุ้ยมันพลิ้วไปหมดเลย
อืม อืม
มันเบามันนิ่มมันลื่นมันนุ่มไปหมดเลยอะไรที่เคยเสียดสีระหว่าง ตัวง่ามขาใช่ไหมเขาเรียกยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงขาหนีบอืม
ขาหนีบไม่รู้สึกนะคะใส่สบายจริงๆนะคะเนี่ยตัวขอบทั้งหมดทั้งตัวเลยรวมไปถึงเอวด้วยเห็นไหมคะดูมันแบบพริ้วไปหมดเลยไม่สะดุดตรงไหนสักจุดเลยนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่สาวๆให้ความสำคัญมากๆนี่คือในเรื่องของเป้านะคะตัวทาราแล้วก็นภัสก็โอ้โห
อืม
ซีเรียสเรื่องนี้มาก
ใช่ค่ะ
เพราะเป้าเนี่ยนะคะเป็นจุดที่ต้องรองรับทั้ง เหงื่ออับชื้นความชื้นต่างๆแต่ของเราค่ะนี่เราซับเป้ามาให้อย่างดีเป็น
อืม ใช่ค่ะ
cotton 100% เลยอันนี้ต้องกล้าพูดตรงนี้เลยว่า cotton เนี่ยดีต่อสุขอนามัยของผู้หญิงมากๆเลยนะคะเพราะตรงนี้คือเวลาผู้หญิงที่เหงื่อออก
อืม
หรือว่า อับชื้นเขาจะระบายอากาศให้เราได้นะคะระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นนะคะและที่สำคัญไม่สะสมยีสต์และแบคทีเรียนะคะซึ่งเป็นสาเหตุมากๆเลยที่โอ้โหเป็นปัญหาหลักของสาวๆสุขอนามัยของผู้หญิงนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือดีมากๆจบต้องซับเป้าผ้า
ค่ะ
cotton 100% แบบนี้คือถูกใจมากเลย
ถูกต้องต้องบอกว่าผ้านุ่มสบายยืดได้มากแบบนี้จบปัญหาสาว plus size แต่ว่าสำหรับใครที่มองไม่เห็นภาพปัญหามันคืออะไร
ค่ะ
เราจะต้องให้ดูเลยว่าจริงๆแล้วสาว plus size เนี่ยเขาเจอปัญหากับกางเกงชั้นในเยอะ
แบบนี้เลย
คือรอยขอบแดงแบบนี้เวลาใส่รัดจนเกินไปอะนะพัดเห็นปะจะเป็นทั้งรอยรอบขาเป็นตรงสะโพกนะคะตรงขาหนีบตรงรอบเอวเนี่ยจะเจ็บมากเวลาใส่
แดงเชียว ค่ะ ยิ่งความเนื้อเยอะยิ่งไปรั้งไปรัดทำให้เจ็บและอีกอย่างขอบนูนออกมาใส่กางเกงรัดไม่สวยเลยเห็นขอบชัดมาก
จริงค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกเลยว่าเปลี่ยนดีกว่าถ้าใครเจอกางเกงในแบบนี้อยู่นะคะ บางทีดูไม่ดีดูไม่สวยใส่กางเกงในทั้งทีใส่ให้สบายและใส่ให้สวยดีกว่าค่ะ
ใช่อยากจะบอกสาวๆ plus size ทุกคนนะคะว่าวันนี้คุณจบปัญหาได้เลยนะคะรองรับสาวๆตั้งแต่ 60-70 กิโลไปจนถึงสาว100กิโลคุณก็ใส่ของเราได้แบบสบายๆไม่เสียสีไม่กดทับได้อย่างนะสาวๆ plus size ของเราเอาไปใส่หลายคนเขาบอกว่าลองแล้วอยากได้วันนี้อยากได้เยอะๆอยากได้อีกอ่ะจัดให้เลยดีกว่านะคะกับโปรโมชั่นของกางเกงในไร้ขอบ Angel Plus ของเราเอาไปเลย10ตัวค่ะสีดำ3สีเนื้อ3ชมพู2ฟ้าอีก2ตัวนี่คือ10ตัวและเป็นสีที่เปลี่ยนได้หลากหลายอารมณ์นะคะอยากใส่วันน่ารักสดใสก็ได้หรืออยากจะใส่เป็นให้เข้ากับชุดสีดำสีเนื้อของเราก็ได้เหมือนกันเห็นไหมคะวันนี้นะคะปกติตัวละ190 บาทแต่10แถม5ไปเลยค่ะ5ตัวเราขออนุญาตคละสีไปให้นะคะทั้งหมด15ตัวปกติ 2,850 บาทวันนี้จ่ายเพียงแค่990 บาทเท่านั้นค่ะเฉลี่ยแล้วตกตัวละ66 บาทเท่านั้นเอง15ตัว990 บาทคุ้มมากเลยรีบโทรมาสั่งซื้อดีกว่าสาวๆ plus size ค่ะเบอร์นี้นะคะ 02-351-8000 ค่ะ Angel Plus กางเกงในไร้ขอบ plus size ค่ะสำหรับสาว plus size ค่ะวันนี้มีกางเกงในที่ใส่สบายมาให้แล้วแล้วสามารถรองรับน้ำหนักคุณได้ตั้งแต่ 65 กิโลกรัมไปจนถึงคนที่หนัก 100 กิโลกรัมเลยนะคะแต่คนที่หนัก 70-80 กิโลกรัมเนี่ยก็ใส่ได้แล้วใส่พอดีใส่แล้วสวยด้วยแต่คน100 โลก็ใส่แล้วออกมาสวยพอดีเหมือนกันนะคะ
Angel Plus กางเกงในไร้ขอบ plus size นะคะต้องบอกว่าไร้ขอบไร้จุดกดทับจริงๆ ด้วยความที่เขาทำตะเข็บออกมานุ่มมากนิ่มมากตรงขอบเอวและเป็นเอวสูงด้วย เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าจะไม่ได้รัดและทำให้เอวปลิ้นแบบดูน่าเกลียด รวมไปถึงตรงต้นขาและสะโพกนะคะ ไร้ขอบเรียบเนียนไปหมดเลยค่ะ
Angel Plus กางเกงในไร้ขอบ plus size นะคะต้องบอกว่าเนื้อผ้าของเขานะคะใส่สบายมากๆ เพราะเขาเป็นไนลอน 86% สแปนเด็กอีก 14%เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อผ้าแบบนี้คือจะให้ความยืดหยุ่นได้เยอะ แล้วมีความนุ่มใส่แล้วรู้สึกลื่น เบาเย็นสบายใส่แล้วต้องบอกเลยว่าสบายแบบสุดๆไปเลยค่ะ
Angel Plus กางเกงในไร้ขอบ plus size นะคะเรามาดูที่ไซส์กันบ้างตัวนี้รอบเอวได้ตั้งแต่ 26-44 นิ้วนะคะ รอบสะโพก 28-46 นิ้ว แล้วก็รอบต้นขาเนี่ยได้ตั้งแต่ 18 จนถึง 28 นิ้วเลยค่ะ
กางเกงในไร้ขอบ Angel Plus นะคะวันนี้ให้คุณไปเลยทั้งหมด 10 ตัวค่ะ สีดำ3ตัว สีเนื้อ 3 ตัว สีชมพู 2 ตัว และสีฟ้าอีก 2 ตัวค่ะ ทั้งหมดคือ 10 ตัวนี้ปกติตัวละ 190 บาท แต่วันนี้คุณซื้อ 10 ตัว แถมฟรีทันทีอีก 5 ตัวไปเลยค่ะ คละสีไปให้นะคะ จากราคาปกติ 2,850 บาทค่ะ วันนี้ทั้งหมดนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ เฉลี่ยแล้วตกตัวละ 66 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นราคาที่คุ้มมากและเป็นกางเกงที่ใส่สบายและสวยด้วยค่ะ โทรมาสั่งซื้อได้เลยเบอร์นี้นะคะ 02 351 8000 ค่ะ
พอพูดถึง Angel Plus เนี่ยต้องบอกว่ารองรับน้ำหนัก
ค่ะ
65-100 กิโลกรัม แต่ต้องบอกว่า
อืม
65-100 หมายความว่าอ้าวแล้วถ้าฉันหนักประมาณ 70-80 ล่ะฉันจะใส่ได้ไหม
อืม
ซึ่งจะต้องบอกว่า 70-80 คือใส่กำลังพอดีเลยนะคะ
อา
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยืดหยุ่นมากอย่างทาราน้ำหนักไม่ถึง 65 ทาราสามารถใส่ Angel Plus ได้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวสะโพกและเอวของคุณด้วยนะคะต้องบอกว่าใครหนัก
อ๋อ ค่ะ
70-80 ใส่พอดี
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆ คุณน้ำหนักลง
อืม
คุณก็ยังใส่
อืม
Angel Plus ได้อยู่หรือว่าอยู่ดีคุณน้ำหนักขึ้นมานิดหน่อยคุณก็ยังใส่ได้อยู่
อืม ค่ะ
คือไปถึง 100 กิโลกรัมก็ยังใส่สบายอยู่เลยค่ะ
อืม ใส่สบายจริงไหมนะคะแล้วใส่แล้วสวยจริงไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเราจะไปคุยกับถามถึงความรู้สึกของสาว plus size ที่เขาใส่ Angel Plus จริงๆนะคะว่าใส่ออกมาแล้วสบายแล้วสวยจริงหรือเปล่านะคะขอเชิญพี่อ้อเลยค่ะ
อืม อืม เชิญพี่อ้อตรงกลางเลยนะคะ
โอ้
สวัสดี
พี่อ้อ
โห
ค่ะ
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
ถามพี่อ้ออย่างแรกก่อนเลยดีกว่าพี่อ้อน้ำหนักเท่าไหร่คะ
โอ้โห ตอนนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 83 ค่ะ
อืม
83 กิโลเอวเท่า
โห
อืม
ไหร่
เอวอยู่ที่ เท่าไหร่ล่ะตอนนี้โอ้ยประมาณ
30
38 แล้วค่ะ ใช
38
่
แล้วสะโพกล่ะคะ
38
44 แล้วค่ะ
สะโพก44
อ่ะ
ใช่
เรียกได้เต็มปากว่าเป็นสาว plus size แหละ
ว่าอ้าว
plus size แล้ว
ทีนี้ต้องถามว่าด้วยความที่เป็นสาว plus size เนี่ยเราเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับกางเกงชั้นในบ้างคะ
อืม
โอ้ยหากางเกงใส่ยาก
อืม
หาแบบหาตามท้องตลาดนี้ไม่มีนะคะ
อืม
หายากมาก
บางร้านที่ไม่ได้เป็นห้างโดยเฉพาะหรือร้านสาว plus size มันจะไม่มีขายเนาะถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าจนเจอจนมาใส่ได้แล้วจะมีปัญหาตอนใส่อีกไหมคะ
มีค่ะ มีแน่นอนปัญหาที่เราแบบว่าเจอประจำนะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบว่ารอย
อะไรบ้าง อ่ะ
อ๋อเป็นรอย
ขึ้นรอยตรงนี้เลยค่ะเวลาเราใส่จะรอยทั้งหมดเลย
อ่ะ
แล้วก็กดทับ
อ๋อ
เจ็บ
เจ็บ
มันรัดจนเจ็บขนาดไหนอะคะ
ใช่ค่ะ โอ้โห เป็นรอยแดงเลยนะบางทีเป็นแผลนะคะ
แดงเลยเหรอ โอ้
<laughs> ขึ้นเป็นแผลนะคะปกติ
เออเออ
ยกมือเลยค่ะเป็นเหมือนกันค่ะ
เป็นไหมคะ
<laughs>
มีเพื่อนแล้ว
เป็นเหมือนกันนะคะรัดเป็นรอยแดงเจ็บเป็นแผลถอดมาระคายเคืองแสบตอนอาบน้ำอีก
อ่ะ
โอ้โหลำบากมากค่ะ
เออ
จริง
ก็คือมีปัญหาเยอะมากเหมือนกัน และขออนุญาตถามเลยว่าความรู้สึกของการได้มาใส่
ใช่ค่ะ
Angel Plus นี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อื้อหือแตกต่าง
ต่างเยอะไหม
<laughs> บอกเลยว่าแตกต่างเพราะว่า
ยังไงบ้าง
เมื่อก่อนฮะพอใส่แล้วมันขึ้นขอบ
ค่ะ
ตอนนี้ดูซิ
อ่ะ อ่ะอันนี้คือใส่
อันนี้คือกางเกงข
อ่ะดูซิต
อยู่
าว
อนนี้
อืม
แทบจะไม่เห็นเลยใช
คือเรียบเนียนไปเลยแนบไป่เลย
เห็นไหมคะ
โอ้ อุ๊ย
อ่า
โอ้ดีจัง
ดีนะนะคะ
แล้วความรู้สึกล่ะคะ
นิ่มนะ อันดับแรกนิ่ม
นิ่มนิ่มอ่ะ
ใส่แล้วสบายนะคะ
อ่ะสบาย
แล้วก็ใส่แล้วมันดูกระชับขึ้นด้วยอ่ะเห็นไหมคะ
อ่ะ
กระชับนะ
คือเหมือนเก็บให้ทั้งตัวเลยอืม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มันก็ไม่ได้มันไม่ต่ำอ่ะพูดง่ายๆมันไม่ต่ำมันอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อก็คือ
มันเป็นเอว
ใช่
อ
สูง
เป็นเอวสูงใช่ค่ะ
ืม
พูดง่ายๆว่าจบจบจริงๆ
อ่ะ จบแล้วก็คือจบที่นี่จบที่
<laughs> จบจริงๆใช่ค่ะ
Angel Plus นะคะ อย่างนี้ดีกว่านะคะ
คือ เราจะให้ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดไม่ได้ใส่
อืม
Angel Plus ถ้าเป็นสาว
อ่ะ
plus size แล้วไม่ใส่ Angel Plus จะเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าจริงๆแล้วความแตกต่างเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนมันต่างกันยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะคุณดูรอยตะเข็บเห็นไหม
คือเราเห็นชัดมากเลยทาราเราเคยเป็นนะจริงๆเราไม่ได้ plus size แต่เราก็เป็นปัญหาของกางเกงในจริงๆเลยขอบชัด ดูสิแล้วเนื้อมันแบบล้นออกมาอ๋อใช
มันจะปลิ้นออกมานะใช่ไหมพอเวลามันรัดขอบแล้วตะเข็บของขอบก็ชัดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่าแล้วมันไม่ได้แค่แบบเห็นรอยปลิ้นอย่างเดียว
่ ค่ะ อ่ะ
มันเจ็บด้วย
เออ
เวลาเป็นอย่างนี้นะคะมันจะเกิดรอยระคายเคืองเป็นแดงๆแบบนี้เลย
อ๋อที่บอกว่าแดงแบบเนี้ยเพราะว่ากางเกงในเขาแบบขอบใหญ่ไงคะแล้วก็หนาแล้วมันก็ไปกดยิ่งคนเนื้อเยอะสาว plus size เจอแน่นอนแต่ว่าของเราใส่แล้วดูเรียบเนียนนะดูใส่สบายไม่อึดอัดอืม
นี่แล้วก็ไม่มีรอยปลิ้นด้วยคุณเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราใส่กางเกงในที่ไม่ได้เป็นขอบเรียบเนียนแล้วคุณใส่กางเกงทับบางทีเนี่ยไม่ต้องเป็นผ้าบางผ้าหนายังเห็นเลยนะพัด
ค่ะ อืม อืม อื้อฮื อย่างนี้ดีกว่านะคะ ใส่สบายใส่สวยแล้วนะคะ ในเรื่องของสีนี้เราบอกเลยว่าคุณจะไม่รู้สึกว่าจำเจอีกต่อไป หลากหลายอารมณ์มาก
มีหลายสีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่คือสีโปรดของทาราอยู่แล้วคือสีดำต้องบอกเลยว่าคุณได้สีดำไปถึง3ตัวแล้วถามว่าสีดำดียังไงสีดำเหมือน
ค่ะ
safe zone ของคุณผู้หญิงเลยสาวๆมักจะมีกางเกงในสีดำเพราะรู้สึกว่าบางทีที่มันแอบแลบเห็นกางเกงในเห็นขอบเห็นอะไรนิดหน่อยรู้สึกว่าสีดำไม่น่าเกลียด
ค่ะ นอกจากนั้นสีนี้ก็รู้สึกว่าต้องมีติดบ้านเหมือนกันใช่สีเนื้อวันไหนใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆเราอยากรู้สึกแบบไม่โป๊เราอยากได้สีอ่อนแบบนี้สีเนื้อ
สีเนื้อเนอะ ค่ะ
แต่ก็ยังให้สีเนื้อให้3นะ สีชมพูกับสีฟ้าก็ให้อีกอย่างละ2ตัวเหมือนกันถ้าราสดใสไหม
สดใสสำหรับวันที่อยากน่ารักเรารู้ของเราคนเดียวว่าแบบวันนี้เราใส่กางเกงในสีน่ารักจังเลยอย่างนี้
<laughs> ดูสิคะ วันนี้อยากหวานแหววชมพูจังเลยก็มีให้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้สาวๆ plus size ค่ะ คุณจะได้ไปแบบโปรจัดเต็มจัดหนักมากๆ เพราะว่าสาว plus size หลายคนที่เอาไปลองนี่นะ หลายคนมากๆเลยเขาบอกว่าเฮ้ยลองเราชอบที่เขาใส่สบายใส่แล้วสวยแล้วติดใจก็เลยขอเยอะๆได้ไหมขออีก
ค่ะ
ขอโปรแบบใส่ได้มันได้เยอะๆเอาจัดให้เลยค่ะ กางเกงในไร้ขอบ Angel Plus วันนี้ให้ไปเลย10ตัวค่ะ มาดูว่า10ตัวนี้ได้สีอะไรบ้างนะคะ สีโปรดของทารานี่เลยสีดำให้3ตัว สีเนื้อ3ตัว สีชมพู2ตัว และยังไม่พอสีฟ้าสดใสให้อีก2ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณได้ทั้งหมดคือ10ตัว ซึ่งปกติตัวละ190 บาท แต่10ตัววันนี้ยังไม่พอหรอกค่ะ แถมฟรีให้อีกทันทีอีก5ตัวคละสีไปให้ค่ะ จากราคาปกตินะคะ15ตัวนี้คือ 2,850 บาท แต่วันนี้ค่ะคุณจ่ายเพียงแค่990 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งคิดเฉลี่ยตกตัวละ66 บาทเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ต้องมีให้ได้นะคะ เพราะว่าใส่สบายและใส่สวยด้วยจริงๆค่ะ กับกางเกงในไร้ขอบ Angel Plus นะคะ อยากเป็นเจ้าของโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 02-351-8000 ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่า Angel Plus เนี่ยคือตอบโจทย์จริงๆสำหรับสาวๆ plus size นะคะเพราะว่ารองรับน้ำหนักได้ตั้งแต่
อืม ค่ะ
65-100 กิโลกรัมแล้วจบปัญหาการใส่เลย
อืม
เพราะว่าปกติแล้วนอกจากใส่ไม่สบายแล้วอันนี้ใส่สบายไม่พอใส่สวยด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ใช
เพราะว่าคุณจะไม่เห็นรอยขอบเลย
่
ตัวนี้คือไร้ขอบจริงๆ ใส่สวยแล้วเอวสูงด้วย เพราะฉะนั้นรอยปิ้นต่างๆ หายไปแน่นอน
อานะคะ
นี่ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆสำหรับกางเกงในตัวนี้เห็นไหมคนสาว
สวยมาก
plus size ใส่สวยแน่นอนนะคะ ต้องบอกว่าตัวกางเกงในของเขาเนี่ย Angel Plus อย่างแรกจับแล้วนุ่มเย็นสบายเบาบางมากแต่ที่อยากจะเน้นก็คือเรื่องไซส์นะคะ
ค่ะ อืม
ไซส์ตัวนี้มาดูที่ขอบเอวกันมากดีกว่าคุณดูเห็นปะคือยืดได้ขนาดนี้เยอะมากขอบเอวตัวนี้ได้ตั้งแต่
อืม
26 ถึง 44 นิ้วเลยนะคะ ก็คือรองรับตั้งแต่ 65 ถึง 100 กิโลกรัมนะคะ นอกจากนั้นไม่พอตัวขอบเอวตัวนี้นะคะเราต้องบอกว่า เย็บยางยืดไว้ตรงขอบเอวด้านในนะคะ เป็นด้ายเส้นเล็กนะคะ แล้วก็เย็บด้วยกาวไฟฟ้าอีกรอบหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าให้ความเรียบเนียนและทนทานมากกว่ากางเกงในไร้ขอบแบบอื่น คือไร้ขอบแบบอื่นเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรอยกาวอย่างเดียว ซึ่งกาวเนี้ยเวลาเราซักผ้าเวลาอยู่กับน้ำเปียกนานๆกาวก็จะหลุด
ค่ะ
แต่ตัวนี้มีการเย็บด้วยรอบนึงแต่เป็นเย็บตะเข็บที่ไม่ระคายเคืองเลย ตัวนี้คุณสามารถใส่ได้สบายๆเลยนะคะ อีกหนึ่งอย่างคือสะโพกของเขาสะโพกตัวนี้คือคุณดูนะรองรับจนถึง 46 นิ้วสะโพกรองรับจนถึง 46 นิ้วเลยนะคะ ที่สำคัญคือตรงสะโพกเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าไร้รอยตะเข็บนี่ขอบคือเป็นแบบขอบไม่มีเลยคือเรียบเนียนไปเลย เพราะฉะนั้นเวลาคุณใส่ชุดรัดรูปต่างๆตรงสะโพกนี่แหละตัวที่ปลิ้นแล้วเวลาคุณมองไม่เห็นไม่ได้เช็คตัวเองในกระจกบางทีไม่ได้หันตัวเองดูเนี่ยต้องบอกเลยว่าปกติแล้วจะรัดปลิ้นแล้วดูไม่ดีเลย แต่พอเป็นขอบแบบนี้จะมองไม่เห็นแล้วคุณใส่แล้วมั่นใจเลย ไม่ต้องเช็คตัวเองอีกทีในกระจกได้เลยนะคะ นอกจากนั้นไม่พออีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัญหารอบขาค่ะ วงขาตรงนี้เลย บางคนสะโพกใหญ่เอวใหญ่ขาเล็กไม่มีปัญหา แต่ทาราเป็นคนหนึ่งขาใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้โดนกับตัวเต็มๆ เวลารอบขาใหญ่กางเกงในมักจะรัดแล้วเป็นขอบตรงขาหนีบแล้วเจ็บมากที่เป็นรอยสีแดงๆ เจ็บแสบปวดรวดร้าวเหลือเกินยิ่งวันที่ต้องใส่กางเกงในอยู่นานๆนอกบ้านนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือรอบขาตรงนี้ยืดได้ถึง 28 นิ้วเลยค่ะ คือใหญ่มากตรงรอบขานะคะ แล้วก็รอบขาทั้งหมดก็คือไร้ขอบคุณดูไม่มีขอบเลยไม่ว่าจะด้านหน้าหรือว่าด้านหลังเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณใส่อ่ะจะไม่เจ็บค่ะ เพราะไม่มีตะเข็บแต่อย่างใดเลยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องที่เขาเป็นกางเกงในเต็มตัวเอวสูงนั่นเองค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นเอวสูง เพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยถ้าคุณใส่กางเกงในเอวต่ำก่อน กางเกงในเอวต่ำอยู่ประมาณนี้ เนื้อปลิ้นพุงน้อยๆ ตรงเนี้ยมันจะโผล่ออกมาเป็นรอยพับเป็นรอยปลิ้นออกมา แต่เมื่อเป็นเอวสูงก็จะเก็บพุงเก็บหน้าท้องของคุณได้เป็นอย่างดี แล้วก็มาอยู่ตรงเอวหรือว่าส่วนที่ข้อที่สุดในร่างกายของเรานั่นเอง ต้องบอกว่าตอบโจทย์จริงๆค่ะ
อ่ะตอบโจทย์แล้วเรามาดูเนื้อผ้าเน้นๆกันนิดนึงนะคะกางเกงของเรานี่นะคะเป็นเนื้อผ้าไนลอน 86% สแปนเด็กอีก 14% เพราะฉะนั้นยืดได้เยอะเลย อย่างที่ทาราบอกก็คือเอวของเขาสามารถได้ถึงตั้งแต่ 26 นิ้วจนถึง 44 นิ้วเลยนะคะรวมไปถึงสะโพก
อืม
โอ้โห ยืดได้ขนาดนี้สะโพกได้ไปจนถึง 46 นิ้วเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ ยืดได้เยอะใส่สบายแน่นอน แต่เรามาดูเนื้อผ้ากันชัดๆเลยนะคะ ว่าเนื้อผ้าเขาเป็นยังไง ต้องบอกว่าเนื้อผ้าเขาเบาสบายจังเลยนะคะ
อืม
มีความนุ่มลื่น ใส่แล้วเย็น ใส่รู้สึกว่าสบายเห็นไหมคะ ตัวผ้าเขาแบบยืดหยุ่นได้เยอะมากๆนะคะ และอีกอย่างตัวผ้าแบบนี้นะคะเขาใส่ใจถึงกระทั่งขอบกางเกงในนะคะ เห็นไหมคะ ตัวขอบเนี่ยไร้ขอบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสัมผัสไปกับ ขาของเรานะคะ ส่วนต่างๆบนผิวของเราเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าไม่สะดุดนะ นุ่มลื่นใส่สบายเห็นไหมคะ เนี่ยขอบทุกจุดทุกส่วนเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ตรงขอบกางเกงนะคะ ก็สบายเหมือนกันค่ะ ไม่รู้สึกเลยว่ามันหนาหรือว่าจะทำให้รัดใช่ขอบเอวนะคะ
ขอบเอวใช่ไหมอืม
ขอบเอวก็สบายขอบขาก็ดีไร้ขอบให้นะคะ แต่อีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆนี่ก็คือเรื่องของเป้า
ตรงเป้า
อันเนี้ยเป้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าสาวๆหลายคนมีปัญหากันเยอะมาก แต่อันเนี้ยต้องบอกว่าหมดกังวลเลย เพราะว่าเขาทำซับเป้ามาให้ แล้วซับเป้าด้วยอะไร ด้วย cotton 100% เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น cotton เนี่ยต้องบอกเลยว่าสำคัญมากๆ แล้วดีมากๆด้วย เพราะว่าเขาระบายอากาศได้ดีค่ะ ไม่อับชื้นนะคะ ไม่เป็นแหล่งสะสมของยีสต์และแบคทีเรียนั่นเองต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดอับของคุณผู้หญิงจริงๆนะ
อืม
ก็คือมีเหงื่อบ้าง มีความชื้นบ้าง มีความอับบ้าง แต่แน่นอนดีต่อสุขอนามัยของผู้หญิงแน่นอน เพราะว่าเป็น cotton 100% นะคะ ดูแลจุดซ่อนเร้นให้ค่ะ
คือนอกจากใส่สบายแล้วต้องบอกว่าใส่สวยด้วยเนื่องจากเขาเป็นกางเกงในเอวสูงและไร้ขอบ
ค่ะ
ความไร้ขอบของเขาเนี่ยคุณสามารถใส่เสื้อผ้าสีแบบสีขาวอย่างเงี้ยหรือว่าเสื้อผ้ารัดรูปเสื้อผ้าที่เป็นผ้าบางได้อย่างมั่นใจเลยนะคะเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นขอบและทำให้ดูดีมากยิ่งขึ้นดูเนี๊ยบมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราต้องบอกเลยว่าผู้หญิงที่ใส่กางเกงในและเห็นรอยขอบตะเข็บทำเนื้อปลิ้นเนี่ยความสวยหายไปจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ความมั่นใจก็หมดไปด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เลือกกางเกงในดีๆ สักอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องดูหลายจุดเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราบอกเลยว่า Angel Plus ตอบโจทย์ให้ทุกอย่างสำหรับสาว plus size
ใช่ค่ะตอบโจทย์ให้และให้ไปหลายสีและให้ไปเยอะด้วยถูกไหมอืม
ชอบมากตรงนี้นะคะ ให้เยอะจริงๆนะคะ สีเนี่ยหลากหลายให้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณอยากได้เราจัดโปรให้สำหรับสาวที่ขอกันเข้ามาเยอะขอเยอะๆขอถูกๆวันนี้เลยกางเกงในไร้ขอบ Angel Plus ให้ไป 10 ตัวมีสีดำ3ตัวนะคะ สีเนื้อ 3 ตัว สีชมพูให้อีก 2 ตัว และสีฟ้าอีก 2 ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ไปทั้งหมดเนี่ย10 ตัวด้วยกันปกติตัวละ 190 บาทค่ะ แต่วันนี้ยังไม่พอหรอกค่ะ วันนี้ซื้อ 10 ตัว แถมฟรีให้อีกทันทีอีก 5 ตัวไปเลยค่ะ ของแถมขอคละสีไปให้นะคะ แน่นอนว่าราคาปกติทั้งหมดนี้คือ 1,850 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้นเองสาวๆ plus size ค่ะ เฉลี่ยแล้วตกแค่ตัวละ 66 บาทเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าราคานี้คุ้มมาก และอีกอย่างคุณจะได้กางเกงในไร้ขอบที่ใส่สบายมากๆ ไปใส่และใส่แล้วสวยด้วยค่ะ วันนี้ไม่มีไม่ได้แล้วต้องรีบโทรมาจับจองเป็นเจ้าของนะคะเบอร์นี้เลยค่ะ 02 351 8000 ค่ะ
สีสวยสีครบมีทั้งสีอ่อนมีทั้งสีเข้มนะคะ
อืม ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าสีดำหรือสีเนื้อเราก็มีไปให้หรือว่าสีน่ารักน่ารักอย่างฟ้าชมพูก็มีไปให้
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าคุณได้ทั้งหมดถึง
อืม
15 ตัวนะ
ใช่
15 ตัวเฉลี่ยตกตัวละ 66 บาทเท่านั้นเอง
อืมค่ะต้องบอกว่ากางเกงในเป็นอะไรที่เราใส่ทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาไว้สลับสับเปลี่ยนกันดีกว่า ยิ่งใครหากางเกงที่ใส่ยาก หากางเกงที่ใส่พอดีแล้วแบบหาไม่เจอสักที ลองเปลี่ยนดู เปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนเซตใหม่เราจะรู้สึกว่าสบายอยู่กับเขาทั้งวัน และชอบอย่างหนึ่งคือใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่ เพราะเราเอาไปลองใส่มาแล้วจริง
จริง นุ่มด้วยเบาด้วยขอบก็ไม่มียังยืดรัดไม่เจ็บตรงเอว
ๆค่ะ
คือทุกอย่างคือ perfect ใส่สบายและใส่สวยแบบนี้ เราต้องบอกเลยว่าสำหรับสาวๆ plus size เรามีวิธีการแก้ปัญหาแล้วนะคะคือ
ค่ะ
Angel Plus นั่นเอง สามารถตอบโจทย์ได้ตั้งแต่น้ำหนัก 65 ถึง
อืม
100กิโลกรัมซึ่งหมายความว่า
อืม
70-80 นี่คือใส่กำลังพอดีเลย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า100โลอาจจะใส่แล้วอึดอัดไหมไม่นะ
ไม่เลย
100 โลคือใส่สวยเหมือนกันแล้วใส่สบายไม่มีปัญหาเรื่องขาหนีบหรือว่าขอบต่างๆด้วยนะคะวันนี้อยากให้ลองมีติดบ้านกันไว้
ใช่ค่ะ
Angel Plus ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลย 15 ตัวเฉลี่ยตัวละ 66 บาท เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือรีบโทรเข้ามาที่
อืม
Tiger Shopping นะคะ 023518000 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวยังไงเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ